꽃이 피는 내 필요한 향까지 난 사랑해서 마르지 않은 너 감추는 내 생각에 난 벌써부터 두근두근 거리네. 푸른 순간보다 닿을 때까지 I'm moving just for you. 꽃이 피는 내 필요한 향까지 I'm moving just for you. ทำไมมีดอกไม้อ่ะ ดอกไม้ของใครอ่ะ เอามาเหรอ อ๋อ มันหล่นลงมา <laughs> มีใครรู้จักเพลงเมื่อกี้มั่งครับ โอ้ เป็น special single ของนุนิวเองที่ได้ทำร่วมกับพี่พอลคิมนักร้องชาวเกาหลีเลยครับ ได้มาร้องให้ทุกคนฟังแล้วก็ได้ฟังทุกคนร้อง ดีใจจังเลย แต่ว่า ชอบอ่ะ <laughs> แต่ว่า วันนี้จริงๆ แฟนๆอะขอเพลงเพลงหนึ่งมาค่อนข้างเยอะมากๆเลย เป็นเพลงที่ โห รู้สึกว่าถ้าตัวเองร้องแล้วจะเป็นยังไงนะ แล้ววันนี้ ก็ได้เอามาร้องแล้วครับ ให้ทายว่าเพลงอะไรแบบยังไม่ใบ้เลยครับ เฮ้ยได้ยินนะเมื่อกี้ Wuji เหรอ ใช่ไหมนะ Wuji หรือเปล่านะ เมื่อกี้เห็นคุณทำท่า <coughs> คุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับว่าผมจะร้อง Wuji โอเค มั่นใจได้เลยเพราะว่าใช่ครับ 千香，真情未绝，我的花月如霜。煮一壶相思悲欢，地上迎风何人？天涯一起共有涯。煮一壶相思悲欢，地上天涯一起共有涯。
ได้อยู่ไหมครับ ได้ไหมอ่ะ งั้นขอถ่ายรูปกับทุกคนเลยนะครับ แต่ว่า ขอถ่ายชุดนี้ละกัน <laughs> ได้ไหมครับ โอเค เย้ เรามาถ่ายรูปกันดีกว่า ข้างหลังก็เห็นนะ ดูวิบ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 เต็มไปหมดเลยครับ ผมนั่งดีไหมครับ หรือว่ายืนดีอ๋อยืนได้ครับ โอเค เราทำท่าอะไรดีล่ะครับ เอ่อ เอ่อทำท่าอะไรดีนะ แมวเหรอ โอเค แมวก็ได้ครับ โชว์เล็บ โชว์เล็บ <laughs> หนึ่งสองแชะ แป๊บนึงครับ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค ครับ พร้อมหนึ่งสองแชะ อีกกล้องหนึ่งนะครับ หนึ่งสองแชะ อีกรอบอีกรอบหนึ่งนะครับ หนึ่งสองแชะ ขอวิดีโอนะครับ อันนี้ได้ยินเสียงนะ เราเอ่อผมถ้าผมนับหนึ่งสองสามทุกคน Dream Catcher พร้อมกัน โอเคไหมครับ ขอบคุณครับ <laughs> หนึ่งสองสาม Dream Catcher อีกรอบหนึ่งครับ <laughs> ขอ Dreamcatcher อีกรอบหนึ่งนะ หนึ่งสองสาม Dream Catcher มาก ดีกว่า <laughs> หนึ่งสองสามเลิศมากนะครับ หนึ่งสองสาม เลิศมาก เย้ อ๋ออันนี้คือ live stream ใช่ไหมครับ ว้าว สนุกไหมเนี่ย ถ้าสนุกก็พรุ่งนี้ยังมีจัดอีกวันหนึ่งนะ ไปชวนเพื่อนมาดูได้นะครับบัตร live streaming ยังซื้อได้อยู่นะ ใช่แล้ว <laughs> โอเค เรามาต่อกันดีกว่าครับ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
เธอจะรักฉันอย่างนี้อยู่ไหม เธอจะรักฉันได้ไหมนะเธอ ถ้าฉันเป็นแค่คนหนึ่งที่ไม่ดีบางทีเธอไว้
ขอบคุณที่ยังรักนุนิวอยู่นะครับ ดีใจมากเลยครับที่วันนี้คอนเสิร์ตเป็นไปอย่างราบรื่นมากๆ รู้สึกประทับใจมากรู้สึกว่าที่เราสู้มามัน มันไม่สูญเปล่าเลย ขอบคุณทุกคนมากเลยครับ วันนี้ผมมีความสุขมากๆ แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็ยังต้องสู้กันอีกหนึ่งวัน <laughs> พรุ่งนี้ใครมาดูบ้างครับ พรุ่งนี้เราก็จะมาเจอกันอีกนะ ผมก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับที่วันนี้ คอยช่วยร้องเพลง คอยแบบส่งเสียงเชียร์ คอยกรี๊ดให้ตลอดเลย ก็จริงๆแล้วผมก็เพิ่งเข้าวงการมาไม่นานเนาะประมาณแบบสามปีเอง แต่ว่าในวันนี้เราได้มีโอกาสจัดคอนเสิร์ตเดี่ยวที่ Impact Arena เลย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับผมมาก จริงๆผมก็ก็เครียดนะ ก็กังวลนะ ท้อด้วยเหมือนกันครับ เพราะว่ามันยาก มันมีทั้งร้องทั้งเต้นทั้งหลายๆอย่างเลย ตอนแรกก็กลัวว่าตัวเองจะทำไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ก็มันถึงมันจะมีอะไรผิดพลาดไปบ้าง แต่ก็ผมก็สนุกมากๆเลยวันนี้ครับ สนุกมากๆจริงๆวันนี้ผม ผมจอยมาก ไม่อยากร้องไห้เลยอ่ะไม่มีทิชชู่เลยขอบคุณมากๆเลยครับ เอ้ามาแล้วเหรอครับเอาอ๋อเอาอันนี้ออกเหรอโอเคขอบคุณครับสไตลิสต์ท่านหนึ่งเขาตลกเนาะครับ ก็สำหรับเพลงเมื่อกี้นะครับจะรักฉันอยู่ไหม ไม่รู้ว่าในที่นี้จะมีใคร จะไม่รู้จะมีสักกี่คนที่เคยฟังเพลงนี้ เพราะว่าก็ตั้งนานมากๆแล้วครับ เป็นเพลงที่ผมชอบมากอีกเพลงหนึ่งจริงๆตอนแรกจะไม่ได้ร้องด้วยครับ แต่รู้สึกว่า ตอนแรกอะไม่ได้อยู่ใน list แต่รู้สึกว่าผมอยากร้องเพลงนี้จังเลย เพราะว่าความหมายมันดีมากๆ แล้วก็หลายๆคนก็ชอบเพลงนี้มากๆด้วย แล้วก็ไม่ค่อยได้ร้องบ่อยๆด้วยครับ รู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่แทนความรู้สึกในใจผมมากๆ เพราะว่ามันแบบจะรักฉันอยู่ไหมอย่างเงี้ย จริงๆเอ่อผมก็โตขึ้นมาเยอะมาก หลายๆคนอาจจะมองผมเป็นน้องนิว บางวันเป็นเฮียนิว บางวันเป็นเยนิว เป็นอะไรก็ไม่รู้หลายๆอย่างมากๆ ผมก็ซนขึ้นโตขึ้นดื้อขึ้นบ้าง แต่ก็ทุกคนก็ยังรักผมอยู่ ขอบคุณที่ทุกคนรักในตัวตนของผมที่ของผมเป็น ไม่ว่าผมจะเป็นยังไงก็ทุกคนจะบอกเสมอเลยว่า ทุกคนจะรักโอ้ยอย่านะ โอเคทุก <laughs> โอเค <laughs> ทุกคนบอกผมเสมอว่าทุกคนจะรักที่ตัวตนที่ผมเป็นก็ผมรู้สึกผมมาจำประโยคนี้แบบอยู่ในใจมากๆ ผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วแหละว่าผมชอบประโยคนี้มากๆ อืม <laughs> ก็ขอบคุณครับ ในวันนี้แล้วก็รักเหมือนกันนะอืม เดินทางมาด้วยกันไกลมากทั้งนาโนนานาโนโซนโซนหนูมีซันชัยด้วยขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ แล้วก็ผมอยากจะขอบคุณค่ายดูมันดีด้วยที่จัดคอนเสิร์ตให้ผมยิ่งใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็คอย support สนับสนุนความฝันของผมตลอดเลย ขอบคุณมากๆครับที่ดันเด็กตัวน้อยๆคนหนึ่งที่ในวันแรกก็ไม่มีใครรู้จักหรอก ดันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆให้ลองทำในสิ่งที่ตัวเองอยากลองทำให้ลองได้ร้องเพลงทั้งๆที่ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าตัวเองร้องเพลงได้ ก็ให้ลองร้อง cover ดู จนกระทั่งรู้ว่าเออเราก็ร้องเพลงพอได้นะ แล้วเราก็ฝึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งเรามีซีรีส์นิ่งเฮีย แล้วก็ในตอนนี้ก็กำลังจะมีซีรีส์เรื่องข้ามฟ้าเคียงเธอด้วย เดี๋ยวจบจากคอนเสิร์ตเนี่ยผมก็จะเปิดกล้องถ่ายซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธอเลย ยังไงก็ฝากรอชมด้วยนะ ฝากรอดูด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเรานักแสดงทุกคนด้วย เพราะว่ามันถ่ายยากมากจริง ๆ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่เวอร์ๆเลยครับ ขอบคุณดูมันดีมากๆเลยครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณเฮียด้วย เฮียอืมขอบคุณเฮียที่เป็น partner ที่ดีกับหนูมาโดยตลอด ไม่รู้ว่าฟังอยู่หรือเปล่า ถ้าฟังอยู่ก็ขอบคุณที่เราเดินทางมาด้วยกันมาจนถึงทุกวันนี้ตั้งแต่วันแรกเมื่อสองปีกว่าๆสามปีแล้วที่ผ่านมาครับ ตั้งแต่บันไดในวันนั้นที่เราเจอกัน <laughs> เราก็ผ่านอะไรกันมาเยอะแยะมากๆ ขอบคุณที่คอยภูมิใจในตัวหนู ขอบคุณที่คอยเป็นกำลังใจให้หนู แล้วก็ขอบคุณที่คอยเฝ้ามองหนูอยู่ในทุกๆก้าวอืมฮึบใช่ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ดูมันดีด้วย ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ตอนนี้มองไม่เห็นเลยครับ เพราะว่าไฟมันสว่าง ขอบคุณที่มาดูนะ ไม่รู้มากี่คนด้วยทำให้คอนเสิร์ตของผมออกมา เพลงไพเราะเพราะพริ้งมากๆ พี่แอมก็คืออยู่กับผมมาตั้งแต่ช่วงนิ่งเฮียเลยอยู่ด้วยกันมานานมาก เหมือนแบบ เหมือนเรามีอะไรสักอย่างที่เราคลิกกันนะครับ แล้วก็พี่แอมมักจะอวยผมเสมอ ก็ไม่รู้ว่าอวยจริงหรือว่าอวยเล่น <laughs> แต่ผมก็ดีใจทุกครั้งที่ได้ทำงานร่วมกับพี่แอมได้ร้องเพลงได้แบบฟังเสียงพี่แอมไกด์ร้องไกด์มาตลอดเลยขอบคุณมากๆเลยครับ แล้วก็ขอบคุณครูพี พี่ปีนครูโน้ต แล้วก็พี่ๆทีมที่ทำดนตรีทุกคนเลยครับ พี่ๆวงแบนด์ด้วยสุดยอดมากๆ ขอบคุณคุณครูทุกท่านที่คอยสอนคอยปลุกปั้นผมให้ผมได้พัฒนา skill ตัวเองเรื่อยๆ อย่างการร้องเพลง ก็ร้องรู้สึกว่าตัวเองก็ร้องพัฒนาขึ้นเยอะมาก ส่วนเรื่องเต้นขอบคุณครูเบิร์ตขอบคุณพี่ครีมขอบคุณครูเคด้วยครับที่สอนให้แบบนุนิวได้มี step ที่มัน เก่งขึ้นเนาะ <laughs> ใช่ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกฝ่ายเลย พี่สไตลิสต์พี่ๆช่างหน้า ช่างผม แล้วก็สปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านด้วยครับ ที่ทำให้มีคอนเสิร์ตในวันนี้ครับไม่ว่าจะอะไรก็อยากจะขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้คอนเสิร์ตวันนี้ เป็นไปได้อย่างราบรื่นมากๆ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ ขอบคุณทุกคนด้วยครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกนะ พรุ่งนี้ไม่ใช่ว่าวันนี้มาแล้ว พรุ่งนี้ไม่มาแล้วไม่ได้นะครับ ซื้อบัตรแล้วต้องมานะ <laughs> ในไลฟ์ด้วยนะครับ ชวนเพื่อนมาดูได้นะครับ มีพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งโชว์ไม่เหมือนกันด้วยนะ เกสก็มีไม่ซ้ำด้วยนะครับ ใช่ <laughs> พรุ่งนี้อาจจะได้เห็นอะไรที่วันนี้ไม่ได้เห็นแบบ อืม นั่นแหละครับ อยากให้มาจบครับ <laughs> ผมลืมใครไปหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจครับ น่าจะไม่แล้วแหละ อืมกลัวแบบขอบคุณไม่ครบว่า ตัวเอง ตัวเองไม่ต้องขอบคุณหรอกนะขอบคุณตัวเองด้วยก็ได้ครับ ขอบคุณนุนิว <laughs> ขอบคุณน้องนิวนี่น้องเฮียนิวยายนิวทุกนิวเลย เก่งมากเอออย่ากรีดนะ อย่ากรีดนะ <laughs> อย่าร้องไห้โชว์อีกเลยนะครับ วันนี้ร้องไปหลายรอบแล้วเนี่ย วันแรกเองนะ <laughs> ขอบคุณนุนิวที่ผ่านอะไรมาแบบเยอะแยะมากมาย สู้กับคอนเสิร์ตนี้สุดๆเลย หลังจากนี้ก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ จะเป็นเด็กดี เป็นเด็กที่น่ารักของทุกคน ของเฮียนานุโซนๆของพี่ซันชายทุกคน แล้วก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ จะร้องเพลงแบบนี้ให้ทุกคนฟังไปอีกนานๆเลย ก็อย่าเพิ่งเบื่อ เบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อเสียงผมนะครับ ครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ วันนี้สำคัญมากๆเลยครับ พี่ออฟ ขอบคุณพี่ออฟมากๆเลยครับที่ อืมขอเสียงปรบมือให้พี่ออฟหน่อยได้ไหมครับ คือ คือพี่ออฟแบบทุ่มเทกับผมมากๆเลย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามครับ คือคอนเสิร์ตครั้งนี้มันคือพี่ออฟลงทุนเยอะมาก แล้วก็ผมก็บอกพี่ออฟตลอดว่าไม่จำเป็นต้องทำขนาดนี้ก็ได้อ๋ออะไรอะครับมองไม่เห็นอ่ะ เอ๊ะมีอะไรกันหรือเปล่าครับ ไม่มีหรอ ไม่มี ไม่มี โอเคงั้นผมพูดต่อนะ <laughs> แล้วคือฮาอะไรกันเนี่ยหล่อปะเนี่ยครับ <laughs> ขอบคุณพี่ออฟมากๆเลยครับ ใช่เมื่อกี้ยังพูดไม่จบคือคอนเสิร์ตครั้งนี้มันใหญ่มาก มันแบบคือ production มันเวอร์มากๆเลยอ่ะแล้วก็มันแบบ มันตุ้ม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 เลย ขอบคุณที่ลงทุนอะไรหลายๆอย่างกับผมนะครับขอบคุณมากๆเลยรักพี่ออฟนะ เย้ เดี๋ยวผมก็ใกล้จะตื่นจากความฝันแล้วครับเพราะว่าหลับไปตั้งแต่ part แรกแล้วยังไม่ตื่นเลยอันนี้อยู่ในความฝันนะ <coughs> สุดท้ายนี้นะครับผมก็ยังมีอีกหนึ่งเพลงที่ ที่ว่า อืมเพลงนี้ผม อยากจะร้องเพื่อ ให้กำลังใจทุกคนที่กำลังมีความฝันหรือว่ากำลังมีเป้าหมายหรือว่ากำลังมี I'm trying to hold my breath and let it stay this way. Can't let this go. All the shine of a thousand spotlights, all the stars we steal from the night sky.
ไม่ออกจากความฝันแล้วเอาออกจากความฝันแล้วเร็ว
เริ่มใหม่ ไม่เอา
แต่ก่อนจะออก
พรุ่งนี้นะ
จะออก
วันนี้จะกลับ
แต่ก่อนจะออกมาแล้วเนี่ย
ไม่เอา ไม่
Can you do one thing?
ออกมาก็ไม่ถ่ายนะ
ขอมือมือ
หนึ่งประโยคที่จะสามารถเปิดเพลงได้ น่ารักนะครับ เฮ้ยขอเฮ้ยน้องพูดภาษาจีนลืมลืมสาย 我爱你。你好，我叫吴景宇，我的小名叫นิว，我今年十九岁，很高兴认识你。
เรียบร้อยไหม ดีมาก
ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยครับ ทั้งนานานุโซนโซนแล้วก็หม่ามีซันชายด้วยครับที่โหวตให้ผมจนได้รับรางวัลนี้ครับ ยังไงก็ฝากนุนิวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอด้วยเหรออ่ะอันนี้เอาเอาเอาเอ้ยชุบเย้เอาด้วยเหรอ ได้ไหมครับสวัสดีครับได้มาทักทายตรงนี้ด้วยอย่าโยนให้ข้างบนด้วยแต่ว่าไม่ใช่เดอะฮาร์ครับ กล้ามแขนเกลี้ยงไม่ถึง สวัสดีครับ ตรงนี้เราไม่ค่อยได้เดินมาเลยนะโอ้โหเราจะทางนี้ด้วย ด้วยนะครับหลับตาโยนเลย ผมอยากแจกให้ทุกคนเลยแต่ระวังโดนหัวนะครับ สวัสดีครับอ่าสวัสดีครับระวังนะ อันนี้โยนได้ทีละอันโอ้ว้าวว้าวทุกคนทุกคนต้องมองผมก่อนนะ นุนิวมีมือเดียวอ่าครับน้องนิว อย่าเรียกน้องนิวนะ นี่ฮึบสายไหมนะครับแล้วอันนี้ระวังหัวนะ น้องน่ารักมากเป็นแมวชิบ